ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะพ่อมนนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ค่ะล่าสุดเลยค่ะเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหากบค่ะหากบจกเอาน้ำหูเนาะค่ะขุดเอาน้ำหูจกเอาน้ำหูเพิ่นว่าค่ะขุดเข้าไปเป็นตรงลงเพิ่นว่าว่ามันใหญ่ซ้ำอูแองน้ำนี่เพิ่นว่าค่ะเข้าไปแล้วก็ไปพ้อกบเพิ่นว่าจับขึ้นมาเนาะค่ะได้กบเป็นจำนวนเท่านี้โตค่ะค่ะแล้วพอคุณพ่อได้กบเป็นจำนวนเท่านี้โตแล้วก็มีผีผู้เฒ่าแต่ว่าเป็นผีหัวขาดเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่ามาถามซื้อกบนำคุณพ่อเนาะค่ะเป็นจำนวนเท่านี้โตเพิ่นว่าค่ะค่ะแล้วพอคุณพ่อเพิ่นหันไปเบิ่งเป็นผีหัวขาดหิวหัวอยู่เพิ่นว่าค่ะยิงแขวเฮ็ดแกกแสกใส่เพิ่นค่ะคุณพ่อเพิ่นก็แล่นเพิ่นว่าค่ะแล่นจนดังเสิร์ดดังเสยเพิ่นว่าจนไหลเนาะค่ะจนสะเดิดจนไหลค่ะแล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อมนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อมนสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะตอนนี้สาวหนิงก็เดินทางมาฮอดบ้านของพ่อมนเนาะค่ะพ่อมนเพิ่นก็นั่งท่าค่ะเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อมนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปสวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อม่วนครับ
ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะได้ยินว่าพ่อมนฝันแล้วว่าซั่นพ่อมนฝันมื้อใดนอ
ฝันคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเนาะ
เออ
คุณพ่อฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าได้ไปหากบ
ค่ะ
อ่าไปก็ได้ไปพ้อหูกบอู้คือสิหลายตัวอยู่
ค่ะ
โอ้แป้นดีว่าหยังวะคันกบก็สิกบหลายตัวแล้วนี่วะ
ค่ะ
ว่าบาดนี้พอดีขุดขุดขุดเข้าไปนะขุดเข้าไปแล้วเป็นอันโพงบักใหญ่คืออันโพงเป็นคืออูอย่างน้ำนี่โพงใหญ่นะกบแล้วก็เป็นซ้อนๆกันอยู่
อืม ค่ะ
เรื่อยจับเอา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 วันแต่มันแต่มันสิเบิดหูเดียวเลยยังได้กบหาตัว
อืม
กบหาตัวไม่แต่กบบ่าวกบสาว
ค่ะ
ตัวเหลียงขี้เหลียงคือขี้หมิ่นนี่
อืม
ยังไงหุ้ยมันกบเขาไง
ค่ะ
เออแต่ตัวงามๆหักขาเอาหักขาเอาจนได้หักขามันเปาะเปาะเปาะเลย
หักขาพร้อม อืม
ยัดเขาใส่ของ บ้านนี่มีผู้เฒ่าก็ว่าขายให้เด้อกบว่าซั่นนะ
มีผู้เฒ่ามาถาม
ขายให้แน่เด้อ
ค่ะ
กบอันไหนร้ายขายให้แน่ผู้เฒ่าว่านี่บ่ทันได้งวกเนาะยินแต่เสียงเนาะบ้านนี้พอดีขายให้เด้อคันได้อันร้อยอันคันได้หาร้อยเก้าสิบสองโตขายให้แน่นะ
ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบสองตัว
เออนะผู้นี้งวกว่าเบิ่งหนเสียงผู้เฒ่ามีงวกว่าเบิ่งแล้วหิวหัวอ่อนตูนอยู่
อืม
เออ
ผีผู้เฒ่าบ่นี่
เออเขียวกักซากอยู่แต่เหลี่ยมบักใหญ่ๆนะห่วยไปก็น่าทางนี้กันได้ว่าแล่นตึกเสือตึกเสือ
อืม
ทีมหมดของของก็บ่เอาป้าทีมเลยฮะ
บ่มีหัวบ่คะคุณพ่อ
ยังว่าหิวหัวยังว่า
โอ้หิวหัว
ผีผีหิวหัวผีผู้เฒ่าหิวหัว
อืม ผีหัวขาดหิวหัว
เออ
จังได
บ่แม่นเจ้าที่บ่น้อ
ยังว่านี่นะ
จังไดต่อคุณพ่อบัดนี้หลังจากผีหลอกแล้วไปจังไดต่อบัดนี้
ไปทางกัน เออ หัวก็แล่นนะแล่นเสือเสือเนี่ยทีมของพร้อมที่
ครับ เว้า
ค่ะ
ว้าวหอดของ
ฮอดกบ กบก็เว้าของก็เว้า
เออ
ครับ
ก็ได้ลีนที่ลีนที่โทษที่ทานได้
ครับ
เออเสด็จถึงตัวของเมีย
อืม
อืม
เออ
ตกใจอั่นมายิ้มใส่
เออ
ยิ้มแขวแกบแซก
เออนอนก็บ่รับ
นอนก็บ่หลับคิดนำความฝันบ่บัดนี้
เออก็เกิดที่วัด
อืม
นั่งวันนั้นจนได้ถามยาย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 มันว่าหัวเป็นหยังก็ดีนเนี่ยมันเฒ่าอยู่มันนั้น
อืม
ดีนเนี่ยตีนยันเนี่ยใครตัวบ่ถือยาย
อืม
โอ
ค้รับ
จะตีนดินจะตีนยัน
ค่ะ อืม
ดินแนวแนว
ถ้าฝัน
ยายยายก็เลยมาคุยตัว
ค่ะ
ก็เลยของเมียซะเด้อ
มามา มา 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 เขาเอิ้นว่ามา มาขยับเนาะ
เออมากวยนะนะยายกวย
เพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่เข้าใจคำว่าควายโตนั่นนะค่ะ
ยายเนี่ย
ค่ะ
มาเขย่าครับผม
มาเขย่าค่ะ
ภาษาอีสานเอิ้นครับ
เอาตัวยังคือดิน
ภาษาอีสานนี่เพิ่นสิเพิ่นเอิ้นคุ้ยเพิ่นว่า
เย็นนะ
ค่ะ
ตายดินดินนะนะเออเออเออจริงๆนะห้องคือเรื่อยนะ
อืม แล่นไหล
เสด็จ
เออแดน
ฝันฝัน
เสด็จไหลไปเลย
ย้านหลายจนแล่นไหลเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
เย็นเออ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 ไป
อืม
แล้วทายพ่อเป็นให้ตัวเลขมานี่พ่อจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมโอ้ยคุณพ่อครับขอโทษขออภัย
นะ เออ
คุณพ่อจะให้ตัวเลขตัวใดครับ
เก้าเนี่ย กบก็กบมันก็ได้ห้าตัวนี่
เก้า เก้าห้า
เก้าห้า
บาดนี้ผีบอก
เก้าเก้าห้าสอง
ผีผีบอกนี่ผีบอกเก้าห้าสองแม่นบ่คุณพ่อ
เก้าห้าสอง
อ่า
อืม
ผีบอกเก้าห้าสองบาดนี้คุณพ่อไปจับกบนี่คุณพ่อได้กบจักโต
ห้าตัว
ห้าโตเนาะค่ะ
ห้าตัว
กบห้า
บาดนี้กบนี่ก็น้ำเก่าอยู่แล้วเนาะ
ครับ
กบนี่ก็น้ำเก่าแล้วก็ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ากับเป็นเก้า
ผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก่าอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหันเป็นผีเนาะแต่
ครับ
อืมเป็นผี
ว่าถ้า ถ้านางคนเพิ่นอยากได้ศูนย์ก็ เอาศูนย์ใส่เนาะเพราะว่าผีนี่เป็นศูนย์
ครับ ครับก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ค่ะ
ไป พิจารณาเนาะครับเนาะไปตีเพิ่มเติมตามมีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่ามีตัวเลขแตกต่างจากของคุณพ่อมนเนาะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่มเติมได้ครับผม
อืม
ค่ะ แต่ว่าพ่อมนเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะ จากความฝันของเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่ามาถามซื้อกบเนาะค่ะ มาถามซื้อกบ เก้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบสองบาทเนาะค่ะ
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบสองบาทเพิ่นว่า ห้าร้อยเก้าสิบสองโตค่ะโทษขอโทษขออภัยค่ะห้าร้อยเก้าสิบสองโตเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เอาตามความฝันของคุณพ่อเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีเพิ่มก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้เนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนตีเลขบ่คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่านี่ ถ้าให้คุณพ่อตีคุณพ่อตีให้เก้าห้าได้เนาะ
ผี อ่า
เก้าห้าคุณพ่อว่า
ผีหัวขาด
อืมเพราะว่า
เก้าห้าห้าเก้าค่ะ
ครับ
กลับนำค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่ผีหัวขาดมาบอกเนาะค่ะ ก็คือ ห้าเก้าสอง ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ตัวเลขของคุณพ่อ เพิ่นให้มากอะให้มาชุดเดียวนะครับคุณพ่อเนาะให้มาชุดเดียวคือห้าเก้าสองนะครับเนาะ
เออ
แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความคิดเห็นแตกต่าง ไปจากตัวเลขของคุณพ่อก็ให้เพิ่น คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อตีเพิ่มเติมกันได้ครับผมหรือถ้า มีแนวทางตัวใด นอกเหนือจาก ไอ้ตัวเลขของคุณพ่อก็สามารถคอมเมนต์ ตีตัวเลขเพิ่มเติมให้ใต้คลิป ได้ครับผม แต่ละคนกับตีเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็คลิปแรกของเดือนนี้เพิ่นก็ให้มาบ่หลายตัวครับผมให้มาสามตัวหางเดียวก่อนครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
บ่มีเนาะค่ะ
ไม่หรอก
ค่ะ เช้านี้ก็ขอขอบคุณ คุณพ่อมนหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภ ได้รางวัลใหญ่ต้อนรับ ปีใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ขอให้ทุกคู่ทุกคนค่ะ โชคดีค่ะ ถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัล กับพ่อมนเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะพ่อมนเพิ่นก็ฝันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณข้อมูลเลย
ว่าเพิ่นได้ไปขุดกบ เพิ่นว่าค่ะไปหากบเนาะค่ะ เพิ่นขุดเข้าไป เพิ่นว่ามันเป็น หูตรงโลงซ้ำอูเองน้ำเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็จกเข้าไปเพิ่นก็พ้อกบเนาะค่ะ กบทั้งเบิดมีห้าโตเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ดึงออกมาจับหักขาใส่ของดึงออกมาจับหักขาใส่ของเพิ่นว่าค่ะ จนครบห้าโตเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีเสียงผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะ เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นว่าค่ะฮ้องมาถามเพิ่นเนาะค่ะ ว่า ได้กบหลายปานใดเพิ่นว่า ถ้าได้กบห้าร้อยเก้าสิบสองโตนี่เอามาขายให้เด้อเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นอยากได้กบห้าร้อยเก้าสิบสองโตเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ บาดที่นี่พ่อมนเพิ่นก็หันไปเบิ่งเนาะค่ะว่าเสียงมาแต่ไสเพิ่นว่า หันไปเบิ่งแล้ว เพิ่นก็เห็นเป็นผู้เฒ่าค่ะ เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหัวบ่มีเพิ่นว่า ถือหัวอยู่เพิ่นว่าหิ้วหัวอยู่ ยิงแขวเฮ็ดแกกแสกใส่เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ทิ่มฮอดกบเพิ่นว่าค่ะบ่เอาหยังเลยแล่นเพิ่นว่าค่ะแล่นอย่างเดียวย้านแฮงในความฝันค่ะ แล่นดังเสิร์ดดังเสยสะเดิดสะเดอเนาะค่ะ จน ดิ้นจนถีบไปทั่วถีบเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ตื่นเนาะค่ะ ค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็คือเลขผีบอกเนาะค่ะ ก็คือห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองเลขสามโตวค่ะ เลขสองตัวก็คือห้าเก้า ห้าเก้า เก้าสอง เก้าสอง ห้าสอง ห้าสองเนาะค่ะ เป็นเลขตัดเลนค่ะ อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับค่ะ บางคนเนาะค่ะซื้อเลขบ่กลับค่ะ บัตรมันออกมันออกตัวกลับค่ะท่านผู้ชมก็พลาดไปเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของเดือนนี้ค่ะ ของงวดนี้วีคนี้ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัว ก็ได้ค่ะ อาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะ อันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ เป็นไปได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าที่แน่นอนก็คือมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะโชควาสนามี ก็ต้องได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ